สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่17กันเลยนะคะก็ขออภัยนะคะที่มาอัปเดตช้ามากนะคะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ริมแม่น้ำ โอบจัน ในหอไออุ่นก่อนหน้านี้คนลึกลับคนนั้นกับปรมาจารย์ซ่อมรกต ถ้าในปรมาจารย์สามท่านของซ่อมรกตมีสายลับจริงพี่น้องปรมาจารย์จะทรยศช่อมรกตไม่ได้สงสัย ข้อสงสัยนี้มีแค่พี่น้อง อาจารย์ฉี เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของซ่อมรกตข้าต้องรีบหาทางปรึกษากับ บรรดาพี่ น้องปรมาจารย์โดยเร็วที่สุดวันนี้เป็นวันครบรอบอาจารย์ที่เคารพรักของข้าที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนเขาเคยวางโคมไว้ที่นี่ หืม นั่นคืออาจารย์กับพี่น้องอาจารย์ฉี อาจารย์ฉีทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ดูท่าทางพวกเขาเหมือนจะไม่ลงรอยกัน อย่ามาทำหน้าซื่อใจคด วางโคมให้อาจารย์เลย เขาไม่อยากรับของเจ้าหรอก เจ้าจะพาลก็อย่ามา พาลไปทั่วอย่ามาตบตาข้า เจียนจิ้วเจ้อเจ้าเกลียดข้าเกลียดจนข้าฆ่าให้ตายก็แลกชีวิตเขาไม่ได้ใช่หรือไม่ ถึง ข้าเลวขนาดไหนข้าก็จะใช้ชีวิตให้ดี รอยหน้ารอยตา ให้เจ้าเห็นทุกวัน เขาคงไม่ได้หมายถึงอาจารย์อันเป็นที่รักใช่ไหม ข้ารู้เรื่องราวระหว่างสองพี่น้องไม่มากนักทั้งไม่รู้ความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยเพราะคนคนนั้นเลวร้ายถึงขั้นนี้ เจ้าบ้ามันไม่สมเหตุผลเลย ตึกตึก ศิษย์น้อง เจ้าเห็นหมดแล้วหรือยัง เห็นหมดแล้วหรือ เช็ดหน่อยเถอะ ถูกเจ้าจับได้แล้วก็ดีเหมือนกันข้าเกลียดเจียวจิงเจ้อ เจียวจิงเจ้อก็เกลียดข้าหลายปีมาแล้วความสัมพันธ์พี่น้องก็ เส แสร้งออกมาท่าน หืม ไม่มีอะไรฝนตกหนักแล้วพวกเรากลับกันเถอะ ตอกด้านนอกตำหนัก พี่น้องฉีหรือว่าจะเป็นเขาที่ขัดแย้งกับท่านอาจารย์ ที่สมรู้ร่วมคิดกับสำนักนับใบ สำนักพันใบเป็นสาเหตุที่จะทำลายซ่อมรกตหรือ เจ้าเป็นใครกัน พูดพร่ำไปก็ไม่มีประโยชน์ ตายไปแต่โดยดีเถอะ แย่แล้วใช้พลังวิญญาณไม่ได้ แข่งบนหุบเขาสร้อยมรกตกล้าดียังไงกระทำการอุกอาจ เฮ้อ หายไป โอ้ไม่เป็นไรแล้วท่าน อาจารย์ฉี ศิษย์คนที่สองของฉีอวี่เกอร์ เชนฉิวถึงอายุ19ข้าไม่เป็นไรเพียงแต่ชายชุดดำนั้นหนีไปแล้ว เพื่อให้สร้อยมรกตปลอดภัยข้าต้องรบกวนหลานชายฉิน ช่วยตรวจสอบอย่างละเอียด โอบไว้ ท่านอาจารย์ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่กลับเข้าตำหนักเหยากวงหรือ ที่แท้ก็มาพูดคุยสนุกสนานอยู่กับคนอื่นนี่เอง กินเหล้า หลินเซียวซิงถิงเป็นเพื่อนสนิทเจ้า อย่าเสียมารยาท เขามีทักษะการแพทย์ที่ดีช่วงปีนี้มาดูแลข้าไม่น้อยเลย อีกอย่างมีคนลอบสังหารข้าโชคดีที่ได้เขาข้าถึงไม่เป็นอะไร ถึงได้ไม่เป็นอะไร ท่านอาจารย์อยู่กับเขาตามลำพังมานานเท่าไหร่แล้ว เรียกว่าเชียวถิง ดูจะสนิทกันมากแล้วสินะ หลินเซียวข้ามาส่งโอโบตัน โอสถโบตันตามคำสั่งของอาจารย์ อันตราย โอสถนี้ข้าปรุงเองกินแล้วจะช่วยลดอาการหนาวเย็นของร่างกาย ถ้าท่านอาจารย์ไม่รังเกียจต่อไปข้าจะมาตรวจชีพจรให้ทุก7 วัน ข้าไม่ได้หรอก โอ้ใช้ไม่ได้หรอก ตอนนี้ท่านอาจารย์ต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าไม่มีอะไรแล้ว เจ้ามาพวกเราก็คงไม่มีเวลาต้อนรับ เจ้าศิษย์คนนี้คืนนี้ในหัวคิดอะไรกันอยู่กันแน่ ถึงทำท่าทางเช่นนี้ออกมา จับแน่น ท่านอาจารย์พวกเรากลับกันเถอะ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้แอดขอมาแจ้งเรื่องหนึ่งนะคะ คือแอดจะอัปเดตมังงะทุกวันนะคะ ยกเว้นวันที่แอดมีธุระนะคะ แต่แอดจะอัปเดตวันละตอนเท่านั้นนะคะ หรือวันไหนที่แอดว่างมากๆ แอดก็จะอัปเดตวันละ2ตอนหรือ3ตอนนะคะ โอ้ไม่ใช่สิคะ ก็อัปเดตเรื่องละตอนนะคะ ในวันหนึ่งนะคะ แต่ถ้าวันไหนแบบแอดว่างมาก แอดก็จะแบบอ่านแบบทุกตอนเลยนะคะ ทุกตอนที่แบบเป็นมังงะเรื่องนึงนะคะ เรื่องนึงเท่านั้นนะคะ แอดจะอัปเดตมังงะวันละเรื่อง ถ้าเรื่องที่แอดจะอัปเดตมันมีสองตอนมาพอดี แอดก็จะอ่าน2ตอนนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แอดยุ่งมาก แอดก็จะอ่าน1ตอนนะคะ ก็เข้าใจกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ